ตัวเอง
ถึงแม้ว่าโลกความจริง ไพวัน
มึงไหวไหมเนี่ยไพวัน
จะเป็นคู่ กับวันเพ็ญไม่ได้ ขอเป็นในโลกแห่งความฝันก็ได้
ไพวันเพื่อน ไพวัน
ไอ้นี่ถ้าจะเป็นเรามาก
เสียง สุริยาหรือเปล่า
อุยา
ไพวันเพื่อน
สุริยาเพื่อน เป็นยังไงบ้างเราไม่ได้เจอกันนะครับ
แล้วบอกจะเข้าไปในเมืองแล้วก็ไม่เข้าไป
ขอโทษทีเพื่อน
ป่วยกันป่วยกันว่ะ
คือตอนนี้เนี่ยฉันได้เป็นทหารภายในเมืองแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ต้องไปช่วยองค์หญิงพระกาวดีรับรางวัลก่อนเพื่อน
ขอบคุณครับ รางวัลยังล้นหลามอยู่นะฮะ เราแสดงกันดึกเราก็เลิกกันดึกนะครับช้าบ้างไวบ้างก็ต้องขอกราบสมาภัยเพื่อให้เหมาะสมกับท้องเรื่องนะฮะ
แม่ยังอยู่รอดูเราอยู่
อย่าเพิ่งรีบกลับนะครับ
ทำไมครับ
อยู่ชมกันไปเรื่อยๆนะฮะบางท่านก็อย่าเพิ่งเฮ้ยทำไมเล่นกันช้าเล่นอะไรมันก็ต้องมีโศกมีเศร้า กันบ้างนะฮะหรือว่าใครรีบกลับเลยนะครับผมอยู่กันได้
ครับผม ครับ โอเคนะ
ขอบคุณครับไอ้แน็กอย่ายุ่งพ่อกู
เยี่ยมเยี่ยม
เฮ้ยเป็นทหารเหรอ
เป็นทหารแล้ว
ได้ไงวะ
และตอนนี้นะเพื่อนเป็นทหารอย่างเดียวไม่พอมีเรื่องแค่เพื่อนๆช่วย
มีอะไรวะ
จะให้เจ้าไพวันและก็แกเอกชัย
เออ
ไปช่วยฉันช่วยหญิงพกาวดีที่สำคัญถ้าเกิดช่วยกลับมาได้เนี่ยฉันจะได้ของอย่างหนึ่งเพื่อน
ได้ของอย่างหนึ่งเพื่อนจะได้ยศถาบรรดาศักดิ์
ไอ้ยศถาบรรดาศักดิ์เนี่ยมันได้แน่นอนอยู่แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งที่จะได้เนี่ยฉันขออะไรเจ้าเจ้าก็จะให้
อ๋อ
แล้วฉันจะขออะไรเพื่อนรู้ไหม
ขออะไร
รับรางวัลหน่อยรับรางวัล
เชิญรับรางวัลครับ
ขออนุญาตนะ
อย่าหาว่าล่าช้านะครับจริงๆลิเกเราเล่นไวนะครับช้าตรงคนดูให้รางวัลนะครับ
ทำไมแม่เขาเมตตาเรา
ตอนจะดูไป
ไม่เอาเหรอพี่ก็ถามไม่เอาเหรอ
เอาสิเอาสิ
เอารางวัล
เออใช่เอารางวัลไอ้แน็กมึงพูดเลยเนี่ย ต่อคนดูมึงเนี่ย อะไรนะครับ เอาใช่ผมว่าฮะ
ทำไมพ่อพี่พูดไม่รู้เรื่องเลย
ขยันพูดซะด้วย อะไรนะ
ทำไมพ่อพี่พูดไม่รู้เรื่อง
ไปลบมาเนี่ยแต่ตัวเป็นทหารไปลบมา
ลบที่ไหน
ไปเหยียบกับเข้า
กับระเบิด
กับข้าวเพื่อน พวกแทงซะ
แล้ว
โอเคนะพ่อนะ กูว่าไม่ไม่ดีว่ะ กูว่าไม่ตรงนี้ไม่ดีอ่ะต้องซ่อมอ่ะพี่นะเอาตรงนี้ไปซ่อมนะช่าง ให้คนดูพูดไงพูดไปเรื่อย โอเคตกลง
แต่อย่าเพิ่งเพื่อน
ทำไมวะ
ฉันจะบอกให้ว่าฉันเนี่ยตอนนี้มีคู่หมั้นแล้ว
เฮ้ยมึงไปมีเมียจากเมื่อไหร่
อ้าวก็ตอนที่เดินกลับมาเนี่ยฉันเดินผ่านหน้าบ้านผู้ใหญ่อยู่คนหนึ่ง
ดีใจด้วยนะเพื่อนนะ
แฟนของฉันนะตอนนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่แฟนสิเพราะยังไม่ได้คุยอะไรกันต้องบอกว่าเป็นคู่หมั้นเลยดีกว่า
เออ โอ้โห
คู่หมั้นของฉันเนี่ยชื่อว่าวันเพ็ญเป็นลูกสาวกำนันชิงโอ้เดี๋ยวเจอกันนะเพื่อน
เออ เฮ้ย มึงใจเย็น มึงทำใจดีๆ มันไม่รู้เรื่อง มึงใจเย็นมึงใจเย็น มึงใจเย็นไอ้ไพวันมึงใจเย็นๆมึงอย่าพึ่งตีโพยตีพายอะไรไป
ที่เสียดายนักรักมานายทั้งที่ พี่หมายถนอม
มึงใจเย็นๆนะเฮ้ย
ถ้าเป็นคนอื่น ผมจะไม่ยอม เพราะ ยังไม่พร้อมจะยืน
ใจเย็นๆ
แต่นี่เป็นเพื่อนสุดรัก จำต้องหัก ใจลา ผมขอไปตาย เอาดาบหน้า
อะไรของมึงเนี่ย
คืนใครจะฆ่า ไม่คืน ยอมให้ศัตรู มันฆ่า ดีกว่า หันหน้า กลับคืนมึงคอยดูนะ ศึกครั้งนี้
เฮ้ย
ศึกครั้งนี้ กูจะไม่ตาย
อ้าวเฮ้ยไอ้ไพวันเดี๋ยวเฮ้ย
ความ
กองทัพของไอ้องค์อิสดามันยกมาอีกครั้งหนึ่งเพื่อต้องการหญิงที่ชื่อว่าปะกาวรีเอาสิวะกูอยากจะรู้ว่าใครคือแม่ลาตาทัพในครั้งนี้ทหารพระเจ้าค่ะไป
สุราชสิงห์ หลวงกองทัพยกมา อยากจะรู้ว่าใครจะต้านได้ในเมื่อตัวเองนั้นมีตัวประกันอยู่
นามข้าองค์กษัตริย์สุราชรามสิงห์
กษัตริย์สุราชรามสิงห์
ใช่
ดีเลย ท่านเป็นแม่ทัพเองงั้นวันนี้หัวท่านจะต้องขาดและเราจะนำพระกาวลีกลับคืนสู่กฤษดา
ถ้าอย่างนั้นเข้ามา
เข้ามา
เมื่อขอพระกาวลีกลับไปได้
ทหาร ฆ่ามันทันที
สุรราชสิงห์ก็ไม่ยอม
ในสำนักของเราเนี่ยไอ้ไพวันมันเก่งที่สุด
รับรอง
จัดการมันเพื่อน
มา
สู้มัน
เจ้าไพวันไม่อยากตายอย่างเดียว
เจ้าอยากตาย จงเข้ามา
ออกศึกครั้งนี้สมใจแน่ ดาวโหลดมือ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเว้ยเอ้ย
อะไรวะเนี่ยมาเจอของบ้าซะแล้ว
มึงตั้งสติ
เป็นอะไรอะลูกพี่
มึงตั้งสติ
ท่าใหม่ท่าใหม่
มันบ้าแน่ๆ
มันจะเอาหน้าอกมันเนี่ยชน
ท่าใหม่ท่าใหม่
ท่าใหม่ท่าใหม่ด้วยขออีกทีขออีกทีจัดการเลย เอาเพื่อน
สู้สู้สู้
ระวังตัวให้ดีอาจจะเป็นแผนการของมัน
สู้ไหม
มา เข้ามา
ไม่เอาแล้ว ฆ่าแล้วสิ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจับมัน
แอนออกให้ศัตรูฆ่าอย่างเดียวอยากจะตายสุริยา
ไอ้ไพวันหนีก่อน
ทหาร
สงสารเลยเพื่อนเป็นอย่างนี้
ตามไปฆ่ามัน
จึงพาลงกลับมาก่อน
ไป
สุรสิงห์เห็นศัตรูกำลังพ่ายอยู่ก็ตามเอา เฮ้ เอา ดูสิ ทำไมไพวันถึงอยากตาย
เฮ้ยมันไปเรียนกังฟูมาถึงวิ่งถลา มึงเคยเห็นไหม
คือไม่เข้าใจเลยนะเมื่อไอ้ไพวันเนี่ยมันอยู่ในวัดในวาฝึกวิชาเพลงดาบเพลงทวนมันเก่งที่สุดเลยนะ
เออ
แล้วทำไมออกมาข้างนอกแล้วทำไมเป็นอย่างนี้เนี่ยเพื่อน
ขอโทษทีเพื่อนฉันป่วยฉันไม่ค่อยสบาย
อ๋อนี่แกป่วยเหรอไม่เป็นไรตอนนี้เนี่ยเราพักกองค่ายก่อนดีกว่า เรานอนกันก่อนดีกว่าเพื่อน
นอนตรงนี้สักคืนดีกว่า
เก็บแรงเอาไว้
เอ
พรุ่งนี้เช้านะจะต้องไปตัดหัวไอ้สุรรามาสีให้ได้
สุริยารู้ว่าไพวันไม่ค่อยสบายจึงสั่งพักทัพ
อนอนนอนนอน
ขอโทษนะเพื่อนนะฉันจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้อีก
ไม่เป็นไรเพื่อนไม่เป็นไร
พรุ่งนี้ค่อยต่อสู้กันใหม่
มึงนอนหรือยัง หลับเลยนะ
นอนเถอะเพื่อน
นอน
นอนยัง หลับยังมึงอะ
ยามนี้เป็นยามวิกาลครับท่าน ไพวันนั้นหัวใจอยู่กับคนที่รัก ลูกเดียวติดตัวมานั้นเห็นที่ไรน้ำตาไหลทุกครั้ง
เจ้าไพวัน เขาคิดถึงวันเพ็ญ เขาจึงตัดสินใจหยิบรูปขึ้นมาดู เขามองไปที่รูป เขาเลยตัดสินใจ ใช้ลิ้นเลียลูก แต่อนิจจาเขาทำไม่ได้ ถ้าหากเขาทำไปแล้ววันเพ็ญรู้เขาจะทำยังไง เขาเลยตัดสินใจ นำรูปชูขึ้น และตัดสินใจเอามือล้วงกางเกง เพื่อจะหยิบรูปอีกใบมาดู อนิจจาเขาลืมไปว่ามีใบเดียว ไม่สิฉันมีใบเดียว เขาเลยเอามือล้วงไปในกระเป๋า ล้วงไป หา คำข้างๆมาเจอเขาเลยตะเลิดมาข้างหน้า เขาเลยรู้แล้วว่า เขาเจอแล้วสองใบ ทำไมลูกถึงย่นขนาดนี้ ฉลอยว่าลูกคงจะเปียกน้ำเขาเลยตัดสินใจ เอาลูกออกมาผึ่ง มึงก็เล่นเองให้กูพลาดทำไม
กำลังเสียใจอยู่มึงนึกภาพอะไรไม่รู้
กูอยากให้มึงยิ้มได้
กูยิ้มกับมึงไหมเนี่ย พี่รักนะวันเพ็ญ
ไพวันคุ้นคิดถึงแต่วันเพ็ญ ลูกที่พกออกมานั้นไม่ให้ใครรู้อย่างเด็ดขาดว่าเขานั้นมีความรู้สึกเช่นไร อย่างนี้พยายามวิการ สุริยาสงสัยว่าทำไมเพื่อนเป็นเช่นนี้ไม่เคยมีอาการนี้มาก่อนสมัยอยู่สำนัก
และแล้วสุริยาถึงตัดสินใจลุกขึ้นยืน และค่อยๆดึง เขาจะดูแต่สนใจเก็บที่เก่า ฮะ ถ้าเราจะดูจะทำใจได้ไหมเนี่ยเขาเลยหันหน้าไปบอกคนดู ไม่ เป็นไปไม่ได้ ฉันต้องดูลูกใบนี้เขาเลยตัดสินใจ ดึงตังที่คอออก ไม่ใช่สิ หยิบรูปขึ้นมาดู อนิจจา เขาจึงหยิบรูปวันนี้ เขาจึงรู้ว่า ฮะ มังสีโส ซื่อเกเหล่ากายลายสีสีไล่ปีเอ๋งเอ๋งแม่
จะบ้าเหรอ
ด้วยภาคหนังขอโทษ
วันเพ็ญ
รู้ว่านี่เป็นลูกของวันเพ็ญแต่ถามว่าทำไมไพวันถึงพกติดตัว
และแล้วเอกชัยเขาจึงตื่นขึ้นมา เขามองไปข้างหน้า เหลียวซ้าย แลขวา เห็นเงียบๆเขาเลยประกาศขึ้นว่าหมดเวลาครับ กูจะประกาศเลิกเลยนะเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ
อธิบายมาทั้งหมดทำไมลูกของวันเพ็ญคู่มั่นฉันถึงมาอยู่กับไอ้ไพวัน
มีลูกวันเพ็ญเลยเนี่ยคุณพระช่วย นี่มึงรู้ความจริงแล้วเหรอ
กูยังไม่รู้อะไรเลย
ใครเป็นคนหยิบลูกมา
กู
คุณพระช่วย ไอ้สุริยา
อธิบายมา
กูอธิบายให้มึงฟัง ลูกใบนี้อยู่ที่ไพวันใช่ไหม
อยู่ที่ไพวัน
มึงจำวันที่มึงจะชวนกูไปเที่ยว เพื่อจะเป็นทหารได้ไหม ที่พี่ชายมาตาม พวกกูสองคนไม่ไป ตัดสินใจที่ไม่ไปเพราะอะไรมึงรู้หรือเปล่า
เพราะอะไร
ก็เพราะว่าไอ้ไพวัน มันนัดแฟนสาวของมันไว้ มันเลยตัดสินใจไปเจอกับวันเพ็ญ หลังจากนั้น พ่อของวันเพ็ญเขาไม่พอใจ เพราะว่ามันจน รังเกียจคนจน เลยสั่งให้ไอ้ไพวันห้ามคบกับวันเพ็ญ แล้วศึกครั้งนี้มึงก็รู้ว่าฝีไม้ลายมือดีกว่าพวกเราทุกคน
นั่น
แต่มึงเห็นหรือเปล่า มันตั้งใจเพื่อมาลบเพื่อมาตาย ตายเพื่อหลีกทางร่างให้กับใครสักคนหนึ่ง
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะเพื่อน ที่มึงบอกว่าไอ้ไพวันมันไปหาแฟนมัน แล้วมันอยากจะตายในตอนเนี้ยแฟนมันคือใครวะ
แฟนเอามึงหายไปไหน
อยู่นี่อยู่นี่มึงจะอะไรปรากฏอะไรเยอะแยะล่ะ
แฟนมัน คนนั้นก็คือวันเพ็ญไง นี่แหละ วันเพ็ญ
ตำรวจครับตรวจเยี่ยวไอ้นี่เลยนะ
ใครเรียกดึงขา เขาจึงตัดสินใจเก็บลูกไว้ที่เดิม
พอแล้ว ต้องฆ่าแล้ว ไพวันเพื่อน ไพวัน ตื่นขึ้นมาเพื่อน
เมื่อรู้ความจริงแล้วจึงปลุกไปวันขึ้นมา
ได้เวลาแล้วเหรอเพื่อน เดี๋ยวก่อนนะ
เอาละ
ไปทำธุระแป๊บนึงเพื่อน ฮะ วันเพ็ญ ขนาดอยู่ในรูปยังหนีพี่ไป วันเพ็ญจ๋า จะกลับมาก่อน
กูว่านะ มันบ้าว่ะ
มันเป็นหนีไปไหน
มึงบอกมันดิ
มันเป็นหายไปไหน มันเป็น
วันเพ็ญอยู่วี่ โอ้ยยังมีช็อตด้วย มีช็อตด้วยเหรอ
ทำด้วย
ใจ เพื่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าฉันรู้ความจริงทั้งหมดแล้วว่าวันเพ็ญเนี่ยเป็นแฟนเพื่อนเอกชัยมาเล่าให้ฟังเอาอย่างนี้ดีกว่าศึกสงครามครั้งนี้ถ้าหากว่าเรามีชัยชนะกลับมาฉันจะบอกให้ว่าฉันจะว่า
ไอ้แน่อย่าตกใจพ่อกูชิบหาย
ไปยืนกังวุ่นเลย สงครามครั้งนี้เนี่ยได้รับชัยชนะกลับมานำองค์หญิงพระกาวลีมาได้ ฉันจะเปลี่ยนคู่เจ้าบ่าวเจ้าสาว ฉันจะให้แกแต่งงานกับวันเพ็ญเพื่อน
สุริยาประกาศว่าถ้าได้ชัยชนะได้แต่งงานกับวันเพ็ญ
ว่าไงนะ โอ้โห ไป โอ้โห
มีกำลังวังชาขึ้นเลย
ไป มันอยู่ไหน ไป
ชุดใหญ่
ได้แล้วเว้ยเพื่อน ได้ไพวันกลับมาแล้ว
ไม่รอแล้วออกศึกสงครามเลยหวังจะได้แต่งงานกับ
แผนการอะไร
สุราสิงห์ ก็พยายามที่จะต่อสู้ เฮ้
มันมาอีกแล้วระวังตัวให้ดี
โอ้โหล้ม
ระวังตัวให้ดีมันมาอีกแล้วมาสิวะ
โอ้โหอยู่นี่เองเหรอมึง
เฮ้ย เฮ้ยไปสิไง
สุราลามสิงห์ก็โมโหเจ้านี่มีกำลังวังชาหายจึงบอกให้ลดกองทัพไปก่อน
มึงไปโดนตัวไหนมาเนี่ย
รอด้วยเพื่อนรอด้วย เฮ้ย
ไอ้วันมีกำลังวังชาขึ้น
ไอ้ไพวัน
ทำให้สุริยานั้นรู้ว่าเพื่อนนั้นมีจุดอ่อนตรงนี้เอง แล้วก็สุดท้ายที่สุด สุราลามสิงห์
ไป
ก็จับสุริยาได้
กูจะพามึงไปจองจำกับปากกาวาดี ไป
ไพวัน
ทหารจับตัวไป
ไพวันเพื่อนไพวัน
จับตัวมันไป
ส่วนเราถึงสั่งให้จับ
ไพวัน ไพวัน ช่วยด้วย
ไอ้สุริยา
มา
เฮ้ย ไอ้สุริยา
มาให้หมด
ไอ้สุ
จะฆ่ามัน
ไอ้สุริ
ออกมา แป๊บ
เฮ้ย มึงดูดไปใช่ไหม มึงดีดดีจังเลย
ดีใจ
มึงดีใจอะไรอ่ะมึงไม่เห็นเหรอ
เห็นอะไร
มึงได้แต่งงานแต่ไอ้สุริยาโดนจับตัวไปแล้ว
สุริยาโดนจับตัวไป ไปช่วยเพื่อนเรา
ยัง ไอ้สุริยาโดนจับตัวไป มึงไปสภาพนี้กูบอกให้เลยมันยกกองทัพมานี่มันแค่ครึ่งเดียวถ้ามึงเข้ามาในเมืองมันมีอีกนับหมื่นนับพัน ถ้าไปสภาพนี้มันจำได้แน่ มึงไปกับกูปลอมตัวไปไหนก็ได้อย่าให้มันจับได้
ปลอมตัวไปช่วยเพื่อนเรา
ใคร
การที่จะช่วยสุริยาอันดับแรก
ช่วยสุริยาได้ก่อนพามันออกมา
ไป
เรื่องแต่งงานเอาไว้ก่อนเพราะสุริยาตกที่นั่งลำบากโดนจับตัวเป็นเฉลยจำเป็นจะต้องปลอมตัว